กูว่ามันน่าจะบ่ได้เป็นน้ำน้ำรถแล้ววะ
เป็นน้ำรถ
เป็นน้ำมึงไงล่ะเดี๋ยวนี้ มึง ไอ้เมฆมึงส่งไงมึงเมื่อแนวอื่นไปเดี๋ยวกูขับลุงเมื่อเองไป เดี๋ยวกูเมื่อถา เฮ้ย เฮ้ยติดเซเว้ยโอ้
ไปโดนกูอยู่บ่สตัด
ด็อกเตอร์เดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกัน เจอกันเจอกัน
บ่ต้องเครียดบ่ต้องหงอนด็อกเตอร์เดี๋ยวเขาจะพาไปส่งหรอกไป มามาขึ้นรถ ก็ไปส่งหรอกนะมาซ้ำนี้น่ะ หมู่กันไหม มันยังไม่ได้อย่างเลยดิ เขาว่าตัวย่างมือดีกว่าวะ ฮะ ย่างมือ